สวัสดีครับกรรพันรายการคุยปอีกครั้งวันนี้คือนเมนูผัดกระเทียใสแดงเราไปดูนะครับส่วนผสมช่างแม่งครับพอวร้่อมนี่สวนหานเหรอถ้ามวนเอะไรได้เล แต่ไม่มีอะไรเลยสำเร็จรอใส่ตาอะไรเรียบร้อยวยมีน้ำด้วยขมน้ําแล้วน้ำนะโอ้ตกใจเลยอ่ะรุมเลยไม่ชิมเลยชิมไอย่าโตชิมเสียเลยเสียเลยจะรู้เออ เคบเวลาเขาไม่เจอ,อ,อี่เวอยเดี๋ยว,วมีรอบต่อรอบนี้ไฟจะด่านแน่เอ,อแล้ว <laughs> จบจบจบตายตอ่ะมือให้มีมีคนหยิบเลยนะละมือคน